เล็กมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางด้านของยอดนักรบอ่ะตามต่อครับบนเวที
อ่ามาลุ้นกันต่อยกสามครับ ฝ่ายแดงอ้าวมาดูนะครับเตี้ยกว่าทรงชนะยาวเข่าเอาอย่าโหนอย่าโหนอย่าโหนเอา
ขยับครับกรรมการเตือนและเชือกเชือกทั้งคู่ครับหมัดหนึ่งสองตีเข่าขวาครับทรงชนะอ่าละครับเนี่ยครับ ทีมงานบอกแล้วนะครับต้องถึงตัวครับ ถึงตัวก็ยังมีศอกครับยอดนักรบตั้งแขนเข่าขวาของทรงชนะครับ เข่ามาขึ้นเข่าเข่าซ้ายครับเจอศอก อ้าวชวัดเฉวียนนะครับยังไม่โดนเต็มๆครับ
เอาละครับเครื่องหมายของเครื่องหมายการค้าของทั้งคู่มาแล้วนะครับ ทรงชนะครับเดินเกาะในครับในขณะที่ทางด้านของยอดนักรบพยายามจะไล่ไหนชอบทรงไหนนะครับอ่ะติดตามดูน่าสนใจครับหมัดซ้ายพยายามเนี่ยครับไล่แขนสอดแขนขึ้นไปศอกซ้ายมา ระยะประชิดเลยครับ อ่าเนี่ยครับทรงชนะ คอยกดลงมาอุ้ยศอกซ้ายครับสับเข้าไป โอ้โหเนี่ยครับใส่กันเต็มเหนียวเลยครับ
โอ้โห มีศอกด้วยนะครับแดงเอายอดนักรบต้องใช้แผน
เยอะคืออย่างน้อยที่สุดนี่ก็ระวังแค่ศอกแหละครับประชิดตัวแบบนี้ครับตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับยอดนักรบเอ้าสับศอกซ้าย แทงเข่าขวามาครับทรงชนะเจอเข่าซ้ายของยอดนักรบครับทรงชนะตีเข่าขวาเข่าซ้ายของยอดนักรบมาใครจะหมดก่อนกันครับวัดธาตุทรหดวัดหัวใจ
ชิดแชมชื่นนะครับ อ่าเตือนทางด้านของทรงชนะแล้วครับไปหนีบเชือกครับเชือกถือว่าเป็นอุปกรณ์การแข่งขันใช้พิงได้นะครับแต่ว่าหนีบแล้วก็เอาเปรียบคู่ต่อสู้ไม่ได้ศอกขวามาโอ้โหใส่กันยับแล้วครับ
โอ้โห ยอดนักรบทนไหวแล้วนะครับทนได้แล้วเอาทรงชนะอาศัยตัวใหญ่เอาตีไป เอายอดนักรบบูมาบูมาเอา
โอ้ยฮุกขวาครับยอดนักรบเข่าขวาของทรงชนะครับอ่าแล้วแทงขวาครับเตะขวาเข้ามาศอกขวาของโอ้ยเจอศอกขวาหงายครับเจอเข่าขวาของทรงชนะโอ้โหมีได้มีโดนครับมีได้มีโดนครับแทงเข่าขวาไปครับ แล้วก็เหนียวหมัดมีหมัดเหนียวเหนียวครับเจอเข่าขวาเจอเข่าขวาของยอด
เอาชนอีกชนต่อไป ทรงชนะเอาโอ้โหตัวใหญ่เดินดวนเดินด้วยนะครับโอ้โหยอดนักรบกันเดินไม่ทันทรงชนะมาก่อนทุกทีเอา
อืมก็ แม่เมื่อเมื่อสักครู่นี้เสียทรงไปเล็กน้อยครับแล้วก็หมดยกที่สุย
มันยนต์แปดปีรถผุสิบปีศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับยกที่สี่ครับอ้าวหมัดซ้ายครับแต่ว่าทรงชนะถึงตัว แทงเท้าซ้ายเจอขวาของทรงชนะยอดนักรบมางัดศอกศอกขึ้นไปศอกขึ้นมาครับอ่ามาขวานคนละสองเล่ม ต่อยลำตัวแต่แหมระยะเหงือมันประชิดไปหน่อยครับเลยไม่ได้น้ำหนัก สับศอกขวาครับเจอเข่าขวาของทรงชนะเนี่ยครับใช้ความยาวครับใช้ความยาวให้เกิดประโยชน์
ทางด้านของยอดนักรบครับเกมนี้น่าสนใจหมัดซ้ายครับพยายามจะดันออกไปดูนะครับ ใช้นวมเกี่ยวไว้เลยครับ
มาแต่แกแกนี่นี่นี่เอียงเอ้าได้ไหมได้ไหม แหมมันไอ้ลูกใหญ่นี่แหละครับทรงชนะเอ้าทรงชนะลูกใหญ่นี่แหละเอาแทงไปเรื่อยยอดนักรบ แกก็ตื้อดีนะครับล็อกแขนล็อกแขนดีแต่ว่าแกสั้นกว่าเอ้า
อ้าวตีซ้ายครับทรงชนะครับเสียบขวาครับแหมเสียบเท่าแทบจะถึงยอดอกแล้วก็สับศอกขวาไปอีกทีหนึ่ง
ไม่เลี้ยงนะครับแกถึงตัวตลอดเลยอ่ะ ต่อยไม่ได้นะครับต่อยเอ้าแกก็ฟันอย่างเดียวเลยทีเดียวยอดนักรบ
อ่าก็ทรงใครทรงมันแหละครับตอนนี้เอาตีเข่าขวาครับทรงชนะ เข่าขวาโต้จากยอดนักรบครับเนี่ยครับทรงชนะก็พยายามใช้ความใหญ่บดเข้าไปครับเอาศอกขวาครับแทงเข่าขวาครับทรงชนะ ชักจะแทงแหลมแทงเจ็บตีขวาตีขวาครับแล้วก็ห่มเอาไว้
โอ้โหดูนะครับทรงชนะ ศอกขวานำเข้าไปครับเกาะในทรงชนะโอ้โหโดนศอกซ้ายเหมือนกันครับ มีได้มีโดนเลยครับแม่แต่ทรงชนะแกไม่ถอยนะครับถ้าถอยนี่รอโดนเลยครับ
แบบนี้นี่ ตามใบสั่งกองเชียร์ครับโอ้ศอกขวาหน้าหงายครับไปกันใหญ่แล้วครับตอนนี้ตีเข่าซ้ายอัดเข้าไปเข่าซ้ายอีกทีหนึ่งครับทรงชนะหมุนหาเหลี่ยมตีซ้ายซ้ายครับตีใน
หมดยกที่สี่ครับไปชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาติดตามความมันต่อ
ดูว่ายอดนักรบจะทำได้หรือเปล่าแม้แต่ว่าแกก็อึดทนนะแกก็กล้าต่อยตลอดอ่ะแต่ว่าทรงชนะก็ไม่มีช่องไฟให้ให้ต่อยเลยแกติดตลอดเลย ฟอร์มของเหมือนกับแสงเทียนน้อยอ่ะนี่เจ้าของค่ายซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
อืมนั่นแหละครับบนเวทีนะครับวรชิตแช่มชื่นครับแยกออกมาเอาละครับ ยังคงเป็นฝ่ายเดินขยับเข้าหาครับทางด้านของทรงชนะเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าถอยนี่ทำให้ทางด้านของยอดนักรบมีช่องไฟในการที่จะต่อยหมัดเนี่ยครับเตะขาเจาะยางอุ้ยโดนศอกขวาดอกเมื่อ
ของบนในใจอ่ะแม่มันสูงเหลือเกินมันจะต่อยยังไงเนี่ยนี่นะครับ
อ่าเนี่ยครับ
ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ต้องบอกว่าเป็น sport station เลยครับ พี พี ที วี สามสิบหก ถ่ายทอดสดทั้งบอลไทยลีกฟุตบอลพรีเมียร์ชิพของอังกฤษนะครับบุนเดสลีกาของเยอรมันครับ
ให้คะแนนด้านล่างสามท่านแล้วครับบนเวทีวรชิตนะครับให้คะแนนด้านล่างสามท่านก็สุนทรศรีบัวลาชัดชัยสอนทาและก็พงศักดิ์เป็นละม่อมชูมือให้กับทางด้านของทรงชนะ ต่อบุตรีครับดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีจากละหารทรายบุรีรัมย์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบสนุกแล้วก็ขาดลอยท้ายๆนะครับคู่รองของมวยดีวิถีไทยในวันนี้บนเวทีครับมีรางวัลพิเศษครับ
ครับก็ รับรางวัลจากลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากรถยนต์บริษัทบางกอกออโต้พาร์ทโดยคุณปนวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ครับ